สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเฮียบิ๊ก VIP สาม ครับ มาก่อนอื่นเลยเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ช่องของเฮียด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเฮียนะครับ มาดูในกลุ่ม Lucky Time นะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีการเล่นต่างๆ ตอนนี้นี่ วี สาม แล้วนะ วี สาม แล้วเพื่อน มี วี สี่ แล้วด้วย นี่ตอนนี้กลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับเต็มความจุเต็มประมาณ สองพัน คน อ่ะกลุ่มนี้เต็มไปแล้วนะครับมี วี สี่ และกำลังจะมี วี ห้า แล้วครับ สมาชิกค่อนข้างเยอะนะอ่ะถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยนี่นี่ที่สำคัญ เฮียแจ้งเกมเองครับ อ่ะรอบนี้เป็นรอบของเฮียนะอ่ะมาครับมีตลาดน้ำด้วย มีค่าย พี จี นะ พี เจ เค และ Frank Medic นะครับมา เรามาดูดีกว่าไปครับตลาดน้ำ โอเคเหมือนเดิมนะ คอมเมนต์แรกใต้คลิปกดลิงก์เข้าไปได้เลยด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ที่สำคัญไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไปดูกันในเกมเลยครับ let's go ทุนห้าร้อยครับ ออเตอร์เทอร์โบไป bet ห้าไปก่อนสามสิบหมุน Lucky Time ตลาดน้ำ มาดูครับ จะได้ผักผลไม้หรือจะได้เกลือกลับ โอ้ เข้าเลย scatter สี่ตัวสิบสองหมุนครับ จากกรอบเงินจะเปลี่ยนเป็นกรอบทองทั้งหมด แล้วถ้าติดกรอบทองคำนวณกรอบทองปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้แหละครับ นี่ลูกเค Y ไปอีกไม่ไม่ไหลวะ เอามาก่อนนะครับ แล้วตัวคูณจะขยับเพิ่มขึ้นด้วยเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย คิว เอ แล้วยังไง โอ้โหไม่ติดลูกสิบว่ะ ยังไงดี อย่าเงียบไปเพื่อน โอ้โห ได้มาสี่สิบหกบาท โอ้โห มาแล้วครับ เข้าฟรีไม้แรกก็ได้เกลือมาก่อน <laughs> อุ้ยมะนาวตัวแพงครับ ลูกมะนาวแพงนะช่วงนี้กิโลละเท่าไหร่ห้าสิบไหม <laughs> ก็ยังไม่แพงมากนะครับพอ กล้อมเกล้มกลุ้มกลิ้มกลุ่มกลิ่มไปได้ อือโอ้โหโอเคครับ อือหือยังได้อยู่ โอ้โหดูดิ ดูดิเพื่อน ดูดิเพื่อน จัดไปดิเพื่อนพักพัก เจครับ ดอก กล้วยไม้เออจะเรียกอัญชันอีกแล้ว อัญชันมันต้องสีน้ำเงิน น้ำเงินม่วงเข้มใช่ไหม อุ้ยวายสองแถวพักเต็มแผง โอ้โห หนึ่งร้อยสิบสามครับ แตกนก โอ้โหผักเต็มแผงเลยว่ะ ยังไงต่อ อือหือมะม่วง โอ้โหดูดิ อือหือเคแตกวายสองแถว ซ้ำไปอีกที โอ้ปลาหมึกก็ตัวแพงครับโอ้ยวายสามแถว แม่ ติดนิดเดียวครับอุ้ยไหลไม่หยุดว่ะ โอ้โห อีกหนึ่งร้อยสิบหกบาท ลูกเอแตกวายครับ ยังได้ดอกกล้วยไม้อยู่ อือหือเค โอ้โห แล้วลุ้นเข้าฟรีอีกหนึ่งรอบครับเพื่อน อุ้ยยังไหลต่อ เปลี่ยนเป็น โอ้โห ไม่ตั้งใจลุ้นคน ไม่ติดว่ะ อือสิบอย่างสวย อ่ะจบไปอีกสามสิบหมุน ยังได้เท่าเดิมครับปั่นไปปั่นมาได้เท่าเดิม อ่ะลองขยับเบ็ดเลย เบ็ดยี่สิบไป อื้อหือผัก มะนาวแตกวาย โอ้โหลูกเอ อื้อหือชมพู่ครับ ได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อือหือ เอ เค แล้วอุ้ยผักเต็มแผง อุ้ยลุ้น scatter ด้วย อีกหนึ่งตัว โอ้โห ยังไหลอยู่ ลุ้นอีกทีนึง ขอไหลอีกรอบเพื่อน ได้หมดอะตอนนี้ ปลาหมึกก็ได้ลูกเอก็ได้โอ้โหไม่ไหลต่อว่ะ อีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าครับช็อตไหลช็อตเดียว โอ้โห ได้ผักมาอีก อุ้ยดอกกล้วยไม้ วายสองแถว แล้วแม่ มะนาวอยู่ด้านหลังเพียบ โอ้โหโอเคครับ มะนาวแตกวาย ไหลต่อไหมลูกเจครับ ซ้ำมาวายสองแถวเพื่อน โอ้โห ยังถือว่าไหลดีอยู่นะ อุ้ยวายสองแถวมาอีกแล้ว ลูกเจครับ เออคำนวณโคตรดี โอ้โหจบ อีกสามสิบหมุนเบ็ดยี่สิบ อ่ะซื้อเลยดีกว่ามา ขอมาลุ้นดูบ้างนะครับคือปั่นไปปั่นตั้งนานเนี่ยมัน มันได้กำไรมานิดหน่อย ขอลุ้นแล้วกันมา เบ็ดสิบนะครับ ซื้อที่เบ็ดสิบ ลองดูครับ อุ้ยลูกสิบแตกวาย ไม่ ไม่มีคำนวณว่ะ คิว อยากไงต่อ ลูกเจ ยังไงดีเพื่อน โอ้ย ผักแตกไว อุ้ยปลาหมึกครับ อุ้ยไหลต่อลูกสิบ โอ้โห ได้ปลาหมึกมาช็อตเดียวครับหกร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่หมึกช็อตนะหมึกย่าง สุดท้ายแล้ว โอ้โห โอ้ยไม้แตกวายลูกเอไหลต่อเพื่อน แม่ ได้มาเก้าร้อยสี่สิบบาท โอ้โห โอ้ยังมีคำนวณ อุ้ยเคแตกวายมะนาวรออยู่อุ้ยสามแถว โอ้โห โอ้โหดูมะนาวครับ แล้ววายสองแถว ลูกเค อ่ะ ซ้ำไปอีกสักทีไปอีกรอบหนึ่ง คาใจคาใจ ขออีกรอบหนึ่งนะมา มาก่อนนะครับ เจ เค เจ คิว ลูก A แตกไว มะนาวมะนาวขยับมาไหลต่อไปเพื่อน ให้คูณสามครับคิวแรงไหลต่อ ลูก A อือหือ A ยังได้ แม่ J เต็มแผงครับ อีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไปต่อเพื่อนไปต่อ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งยอม แตกวายมามีตัวเชื่อไหมลูกคิวครับเพื่อน อือหือแล้วแตกวายด้วยลูก เอ สิบ เจ เอ ยังไงยังไงโอ้โห สี่ร้อยแปดสิบบาท ลูกสิบ โอ้โห ได้เท่าที่ซื้อเลย แม่ อะ พอดีกว่าเนาะ ก็ มันได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าไปต่ออาจจะหมดก็ได้ เนาะ ก็ให้เล่นให้ดูพอคร่าวๆพอประมาณนะครับก็ได้กำไรเกินหนึ่งเท่านะก็ควรจะเลิกได้นะ เนาะก็นิดๆหน่อยๆก็เอาไปก่อนเอาไปก่อนดูพอดูทิศทางของเกมแล้วมัน มันเริ่มจะ ได้ปั่นยังไงก็ได้เท่าเดิม นะถ้าปั่นแล้วได้เท่าเดิมหรือเสมอตัวแบบเนี้ยโอกาสที่มันจะเสีย มันมีเยอะกว่าจะได้แล้วนะครับเนาะ ก็พอดีกว่านะครับอ่าถ้าใครอยากรู้ช่วงเวลา Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเฮียด้วย ไปแล้วครับสวัสดีครับ